ถือเป็นหนึ่งนักแสดงจากซีรีส์เรื่องตลก 69 เดอะซีรีส์ 6ixtynin9 The Series ที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ดังในชื่อเดียวกันเรื่อง เรื่องตลก 69 ทาง NETFLIX ที่นอกจากใหม่ ดาวิกา แล้วก็ถูกจับตามองมากที่สุดสำหรับมายธนภร รัตนศศิวิมล หรือมายฮาเร็ม อดีตเน็ตไอดอลที่ผันตัวเข้าวงการนักแสดงกับบท จิ๋ม แฟนสาวตำรวจหนุ่ม ที่ปรากฏตัวครั้งแรกด้วยฉาก 18+ ทำให้ถูกพูดถึงไปทั่ว แต่เพราะโดนโฟกัสที่แค่ฉากนี้ก็ทำให้สาวมายออกมาตัดพ้อทางทวิตเตอร์ว่า แอบเสียดายที่คนไม่ค่อยโฟกัสการแสดงเท่าไหร่แต่ก็ธรรมชาติเนอะมีคนหลากหลายความคิด เราทำหน้าที่นักแสดงให้เต็มที่ก็พอ ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นเข้ามาให้กำลังใจเธอกันอย่างมากมาย ถือเป็นหนึ่งนักแสดงจากซีรีส์เรื่องตลก 69 เดอะซีรีส์ 6 ixtynin 9 The Series ที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ดังในชื่อเดียวกันเรื่อง เรื่องตลก 69 ทาง NETFLIX ที่นอกจากใหม่ ดาวิกา แล้วก็ถูกจับตามองมากที่สุดสำหรับมายธนภร รัตนศศิวิมล หรือมายฮาเร็ม อดีตเน็ตไอดอลที่ผันตัวเข้าวงการนักแสดงกับบท จิ๋ม แฟนสาวตำรวจหนุ่ม ที่ปรากฏตัวครั้งแรกด้วยฉาก 18+ ทำให้ถูกพูดถึงไปทั่ว แต่เพราะโดนโฟกัสที่แค่ฉากนี้ก็ทำให้สาวมายออกมาตัดพ้อทางทวิตเตอร์ว่า แอบเสียดายที่คนไม่ค่อยโฟกัสการแสดงเท่าไหร่แต่ก็ธรรมชาติเนอะมีคนหลากหลายความคิด เราทำหน้าที่นักแสดงให้เต็มที่ก็พอ ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นเข้ามาให้กำลังใจเธอกันอย่างมากมาย